สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับลาว วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันนะครับลาว วี ไอ พี ก็คือลาวรอบดึกนะ ออกสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับก็มาชมกันเลยนะครับจดเอาทุกตัวนะครับวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี นะ เด่นหก เจ็ด แปดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดฟันธงที่เจ็ดรูดนะครับ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะครับอันนี้เขาเรียกว่า พิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ยเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ได้สามนะอืม อืม เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ดนะครับหก เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง สอง หก สาม สาม หกนะครับแปดเป็นตัวกันนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดนะครับตามนี้นะครับ เป็นชอบไปจัดนะ อืมดูใกล้ๆหน่อยอ่า ครับหก เจ็ด แปดนะครับ เน้นที่หกกับเจ็ดนะครับเน้นที่รูดนะอันนี้คู่เจาะนะเขาเรียกคู่เจาะนะครับทางนี้นะ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สามนะครับ อ่าอันนี้คือตัวรองนะครับดูให้ดีนะครับตัวรองมันชอบ มาจริงๆครับตามนี้นะครับ ส่วนสายรูดก็รูดที่เจ็ดกับหกนะครับ ส่วนแปดนี่พิจารณาดูนะชอบค่อยจัดนะครับไม่ชอบก็ไม่ จัดนะครับตามนี้เลยนะครับลาว วี ไอ พี นะครับ ก็คงจะ เน้นตรงเลขคี่นั่นแหละเจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สาม หก สามตามนี้แหละเด่นนะครับ ถ้าใครจะรูดเนี่ยก็ดีนะปลอดภัยดีนะรูดส่วนมากจะได้กินนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้เนาะ เมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะเข้าแต่จับถูกกันหรือเปล่าไม่รู้ อืมประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเด้งๆมานะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ